คำกล่าวขอขมาและอธิษฐานจิต จุดธูป 36 ดอก กลางแจ้ง ให้ท่านเตรียมธูป 36 ดอก เตรียมดอกบัวหนึ่งกำหรือดอกไม้ จากนั้นให้ท่านหัน จากนั้นให้ท่านจุดธูป 36 ดอก ให้รอจนธูปดับ หากธูปติดลุกเป็นไฟ ถือว่าไม่ผ่าน หลังหกเดือนค่อยทำใหม่ ส่วนดอกบัวหรือดอกไม้ เสร็จแล้วให้ถวายแก่ศาลพระภูมิ หรือบูชาพระในบ้านได้เลยค่ะ ที่สำคัญท่านต้องทำด้วยความตั้งใจ มีศรัทธาและตั้งจิตสมาธิ เชื่อมั่นที่จะขออโหสิกรรม ต่อไปนี้เป็นคำขอขมาและอธิษฐานจิตต่อหน้าพระพุทธรูป เริ่มจากให้ท่านตั้งนะโมสามจบ ว่าพร้อมกัน ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นให้ท่านตั้งจิตสมาธิ สูดลมหายใจเข้าช้าๆ แล้วให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน อัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อ ในทุกชาติ และเทพเทวดา ที่คุ้มครองตัวเรา ทุกพระองค์ รวมทั้ง องค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ในสิบเก้าชั้นฟ้า สิบหกชั้นพรหมา สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา ของข้าพเจ้า ทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมา ในอดีต ให้มารับรู้รับฟัง การขอขมา และขอถอนคำสาปแช่ง ที่มีต่อกันในอดีต และปัจจุบัน ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ จากนั้นให้กล่าวต่อว่า สัพพัง อะปะราทัง ขะมะทะเม พันเต อุกาสะ ทะวา รัตตะเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราทัง ขะมะทะเม พันเต อุกาสะ ขะมามิพันเต หากข้าพเจ้า จงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้า มีเจ้าของในตัวติดตามมา ข้าพเจ้า ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่จะติดตามคู่ ในอดีต ขอต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้า จะประพฤติตนในทาง ที่ถูกที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาล ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้า มีความสว่าง ทั้งทางโลก และทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ จนตราบเข้าสู่นิพพานเทอญ ข้าพเจ้า ขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่าย ต่างเป็นอิสระ จากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้า หมดอายุขัยแล้ว ข้าพเจ้า ขออยู่ต่อ เพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใด เคยสร้างเวรสร้างกรรม กับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใด ภพใดก็ตาม ข้าพเจ้า ยินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาต ความพยาบาท และคำสาปแช่ง ในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากคำสาปแช่ง ของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ และพบแสงสว่าง ทั้งทางโลก และทางธรรมเทอญ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ คำขอขมากรรมและอธิษฐานจิตนี้ ท่านสามารถทำได้ทุกวัน และสามารถสวดก่อนนอนได้ค่ะ และการขอขมากรรมไม่ใช่การแก้กรรมนะคะ แต่อย่างน้อยเมื่อได้ทำไปแล้ว ท่านจะรู้สึกสบายใจ ปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามา ก็จะเริ่มผ่อนคลายลง เมื่อจิตของท่านดีขึ้นแล้ว ทุกอย่างรอบๆตัวจะค่อยๆดีขึ้นตามค่ะ แต่ทั้งนี้ขอให้ทุกท่านหมั่นสวดมนต์ รักษาศีล คิดดีทำดี พูดดี ทำบุญทุกครั้งที่มีโอกาส ดูแลพ่อแม่ เพื่อสะสมบุญไว้ให้กับตัวเรา ทำให้ท่านมีโชคมีลาภเงินทอง ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ